สวัสดีปีใหม่ปี 67 นะครับ มาต่อกันอีกคันนึงนะครับ หลังจากวันที่ 30 ปีก่อน 66 นะครับ ก็ส่งงาน Mighty X น้ำแห้งไปเรียบร้อยนะครับคันก็จบไปเรียบร้อยแล้ว คันนี้นะครับ <coughs> รถ NISSAN NV นะครับ เป็นรถมือสองลูกค้าซื้อมาใช้ได้สักปี 2 ปีนะครับเนาะ แล้วก็มีปัญหาเรื่องความร้อนขึ้นน้ำแห้งนะครับ คันนี้นะครับ รหัสเครื่อง GA16 นะครับ GA16 DNE นะครับ เป็นรหัสยอดฮิตของนิสสันในยุค 90 นะครับ ส่วนมากนิสสันก็จะมีเครื่องตัวเดียวนะครับ คือ GA16 ที่ใช้กันนะครับ เดี๋ยวคันนี้ครับผมจะพามาดูของเสียก่อนนะครับ ผมได้ผ่าเครื่องละหมดแล้วครับเนาะ รถคันนี้นะครับ เคยผ่าเครื่องมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับ เคยผ่าเครื่องมาแล้วหนึ่งครั้ง แต่ผ่าด้วยสาเหตุอะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับ เนี่ย ประเก็นนี้ไหม้หมดเลยนะครับเนี่ย ที่ดำๆตรงนี้ครับเนี่ยคือฝาสูบรั่วนะครับเนี่ยประเก็นมันแลบ ที่ดำๆถ้ามันขาวๆอย่างนี้ไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้ามันดำๆส่วนมากมันจะรั่วตรงดั้งตรงกลางเนี่ยครับเนี่ย คันนี้ก็ตอนผ่ามาผมก็เช็คแล้วมีวาล์วยันด้วยนะครับ ฝาสูบรั่วเนาะ ส่วนเสื้อสูบนะครับ หลวมมากนะครับ หลวมมากเลย ปากแหวนห่างมากนะครับ คันนี้เดี๋ยวผมต้องคว้านเสื้อสูบด้วยนะครับ คว้านไซส์50แต่นิสสันเนี่ยมันชอบเล่นอะไรแปลกๆอย่างหนึ่งนะครับ รหัสเครื่องบางตัวมันไม่มีลูกไซส์50นะครับ มันไม่มีลูกที่ขยายไซส์ได้ ต้องตีปอกอย่างเดียวนะครับ ส่วนรุ่นนี้จำได้ว่ามีไซส์50นะ เดี๋ยวผมต้องไปดูที่ร้านอะไหล่ก่อนนะครับ ว่ามีไซส์50ไหมนะครับ เสื้อสูบเดี๋ยวก็ต้องส่งลงกลึงเช็คเสื้อแตก เช็คฝาแตกนะครับ ก็เก็บหน้าฝาเก็บหน้าเสื้อ แล้วก็คว้านไซส์มานะครับเนาะ ส่วนอะไรอย่างอื่นนะครับ ต่อมาที่ให้ดูนะครับ ชุดโซ่ราวลิ้นนะครับนี่ โซ่ราวลิ้นสะพานโซ่ชับอกชับก้านนะครับ เสียหมดเลยครับ เก่ามากแล้วเนี่ยครับ ตัวดันโซ่ก็สึกเยอะนะครับ เนี่ย ตัวดันโซ่นี่ครับ ก็สึกเยอะนะครับเนี่ย ตัวดันโซ่ก็สึกเยอะนะครับ อันนี้ก็ต้องทำการเปลี่ยนหมดนะครับ เวลาผ่ามาแล้วก็จะเป็นต้องเปลี่ยนนะครับเนาะ รถนิสสันจะเป็นโซ่นะครับ ไม่ได้เป็นสายพาน แต่โซ่ก็ขาดได้เหมือนกันนะครับ ยิ่งรถมิตซูนี่ขาดบ่อยมากเลยโซ่ราวลิ้นนะครับ ต่อมานะครับ ต่อมาก็มีพวกอะไรภายนอกครับ พวกปั๊มน้ำนะครับ ปั๊มน้ำ อะไรอีกนะเสื้อวาล์วน้ำนะครับ เนี่ย เป็นสนิมรั่วหมดเลยนะครับ เนี่ย รั่วหมดเลยนะครับสำหรับ เครื่องตัวนี้น้ำรั่วทั้งตัวนะครับ น้ำมันเครื่องรั่วทั้งตัวเปื่อยหมดนะครับ หมดอายุอะ หม้อน้ำนะครับหม้อน้ำ หม้อน้ำไอ้สีฟ้าๆที่เห็นนะครับคราบน้ำยาหล่อเย็นที่เราเติมไปครับรั่วหมดเลยครับเนี่ย หม้อน้ำยังไงก็ต้องเปลี่ยนทิ้งอยู่แล้วนะครับเนาะ อะไหล่ภายนอกจุกจิกภายนอกมอเตอร์พัดลมนี้เดี๋ยวผมต้องเช็คดูก่อนนะครับว่ามีหรือเปล่าเนาะ ยางแท่นเครื่องนะครับขาดหมดนะครับเนี่ยขาดหมดเลย จะต้องไล่เปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับ มีอะไรอีกนะเดี๋ยวผมพาไปดูที่หน้ารถก่อนนะครับ เครื่องตัวนี้ไม่ได้มีอะไรจุกจิกภายในเยอะนะครับแต่ภายนอกก็เยอะเหมือนกันพวกท่อน้ำมันเยอะครับรถรุ่นเนี้ย ท่อน้ำแล้วดันไปอยู่หลังเครื่องด้วยนะครับอยู่ใต้เครื่องด้วยยิ่งทำยากเข้าไปใหญ่เลย แท่นเครื่องตัวในนี้ อันนี้เหมือนจะดีอยู่ อันนี้ดีอยู่นะครับก็ไม่ต้องเปลี่ยน นะครับเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับของเสียที่ให้ดูนะครับหลักๆเลยเครื่องตัวนี้ก็ ใส่เสื้อใส่ฝานะครับแล้วก็ ควันไซส์50นะครับแล้วก็ชุดโซ่ราวลิ้น ชุดโซ่ราวลิ้นชุดสะพานโซ่ในเครื่องเดี๋ยวก็ต้องจัดการไล่เปลี่ยนตอนประกอบก็ตั้งวาล์วนะครับ อันนี้เป็น EP แรกนะครับสำหรับรถน้ำ Nissan NV คันนี้ มันโครงสร้างเดียวกับ Nissan Sunny B14 อะครับเนาะมาใกล้ๆกัน ตืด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 ก็น่าจะประมาณนี้ไม่มีอะไรเยอะนะครับคันนี้ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว ผมต้องล้างทำความสะอาดเหมือนเดิมนะครับล้างให้ขาวเหมือนเตรียมประกอบแล้วค่อยไปลงกลึงนะครับผมโอเคครับ